ปิดตัวแล้วที่จีน HUAWEI nova 8 Pro สี่ จี ใช้ชิป Kirin เก้าแปดห้า พร้อมสเปคจัดเต็ม แต่ไม่รองรับ ห้าG เปิดตัวแล้วที่จีน Huawei nova 8 Pro สี่ จี ใช้ชิป Kirin เก้าแปดห้า พร้อมสเปคจัดเต็ม แต่ไม่รองรับ ห้าG ก่อนหน้านี้ทาง HUAWEI ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Huawei Mate สี่สิบ Pro และ Huawei Mate เอ็กซ์ ทู เวอร์ชัน สี่ จี ที่ประเทศจีนแล้วนะครับ และนอกจากทั้งสองรุ่นที่ว่าแล้ว ยังมีการเปิดตัว Huawei nova 8 Pro รุ่น สี่ จี ออกมาด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟน Huawei nova 8 Pro สี่ จี ปรากฏขึ้นบนหน้าเว็บไซต์ทางการของ HUAWEI ประเทศจีน โดยมีสเปคที่เหมือนกับรุ่น ห้าG ทุกประการครับ คือมีหน้าจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ขอบโค้ง แปดสิบ องศา พร้อมรองรับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เจาะรูฝังกล้องหน้าคู่ ใช้ชิปเซ็ต Kirin เก้าแปดห้า สี่ จี ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ให้กล้องหน้าคู่ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล กับ สิบหก ล้านพิกเซล พร้อมด้วยแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ Super Charge สามารถชาร์จจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงแค่ สามสิบห้า นาทีเท่านั้นครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคา หรือกำหนดการวางจำหน่ายออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ